สวัสดีค่ะ เรามาชมสวนข้างบ้านเรา ดูต้นมะละกอค่ะดู ต้นมะละกอ มะละกอดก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  มะละกอเริ่มจะเป็นลูกแล้ว อันนี้เกิด ต้นนี้เกิดเองนี่จ้ะนี่ ต้นนี้ก็เกิดเอง นี่ต้นนี้เตี้ยเตี้ย นี่ต้นนี้เตี้ยเตี้ยมะละกอเตี้ย นี่มะละกอเตี้ยเตี้ย ต้นนู้นเกิดเกิดอยู่ข้างรั้ว เห็นไหม เกิดอยู่ข้างรั้ว ต้นนี้ ติดกันไหมจ๊ะนี่ มีแต่มะละกอเกิดเอง ข้างบ้านเรา มะละกอเกิดอยู่ข้างบ้านเราเด้นี่ มะละกอข้างบ้าน ข้างบ้าน มะละกอข้างบ้านเราเอง
ท่อท่อนี่คือบ่ไกลใส่
เนี่ย
เล็กอะบ่
เราจะเดินมาดูข้างบ้านเนี่ยจ้ะนี่ อันนี้ก็ต้นข่าข่าใหญ่เด้จ้ะนี่ข่าใหญ่ อันนี้ข่าใหญ่ อันนี้ต้นกล้วย ข้างบ้านกระดก ข้างบ้านมะละกอกะกำลังจะดก งามมันจะงามกับต้นกล้วยนะจ๊ะเนาะ นี่ ปลูก นี่ เออ มีหลายพันธุ์อยู่เด้เดี๋ยว ก้านกำบักฮุงฮอแลนด์บ่ ฮุงฮอแลนด์ ฮุงก้านกำฮุงก้านดำ อันนี้ก้านกำ อันนี้ก้านกำกำกำลังเป็นหน่วย นี่ต้นนี้ฮอแลนด์นี่ หน่วยสันๆปุ่มๆนี่ อันนี้จะเป็นฮอแลนด์นะคะนี่มะคุงฮอแลนด์ หน่วยสันๆปุ่มๆ ต้นนู้นจะเป็นมะคุงยาว ต้นนี้มะฮุงฮอแลนด์ฮอแลนด์ ต้นนี้จะเป็นมะคุงยาว มะละกอยาวยาว อันนี้จะพันยาวอยู่จ้ะนี่ หน่วยมันเป็นยาวๆเนาะ เพราะว่า ซื้อมา คู่กัน พันเตี้ยพันยาวฮอแลนด์ นี่ก็ต้นกล้วยเราไปดูกล้วยหอมกัน กล้วยหอมก็มีแต่เขี้ยใหญ่ๆจ้ะ กล้วยหอมทอง นี่กล้วยหอมทองก็ว่าสิแก่แล้วบ่ นี่กล้วยหอมทอง นี่ กล้วยหอมทองหนึ่งเขี้ย เขี้ยนี่ก็สิสงสัยกำลังสิแก่แล้ว กล้วย กวนรุดแล้ว มีสองต้นนี่ก็กำลังออกดอกจากมะละกอเรา ไปดูกล้วยอีกต้นหนึ่ง กล้วยหอมทองเรา อันนี้ก็กำลังจะแก่จ้ะนี่ นี่ก็กำลังจะแก่อีกเขี้ยหนึ่ง อันนั้นเป็นหอม อ่า กล้วยไข่ค่ะนี่ ต้นนี้สองต้นนี้เป็นกล้วยไข่ อันนี้เป็นกล้วยไข่หอมทองนี่มะละกอที่ว่า ต้นนี้สองสามต้นนี้เป็นปลูกมาหลายปีแล้วจ้ะปลูกหลายปีแล้ว อันนี้กล้วยหอมทอง หอมทองเลยเด้จ้ะออกมา เหลืองอร่ามงามตา <coughs> พาชมต้นมะละกอข้างบ้าน ต้นกล้วยข้างบ้าน สวนข้างบ้านนี่แหละจ้ะ ข้างบ้านโดยแท้เด้ นี่กล้วยเชี่ยนี่ ข้างบ้านโดยแท้ สวนข้างบ้านนี่ก็บ้านใช่ไหม <laughs> สวนข้างบ้าน ต้นมะละกอข้างบ้าน ก็จะประมาณนี้ กล้วยก็มีแต่เคียใหญ่ๆ อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์ก้านกำเหรอจ้ะนี่กำลังจับลูก จับหน่วยจับผล คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ่มีแนวให้เพื่อนๆเบิ่งมื้อนี้ก็เลยฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ